สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็น กระสอบทรายแบบแขวนผ้า Oxford 2 ชั้น ขนาดความยาว 120 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ จะเป็นผ้า Oxford นำเข้าเลยนะครับตัวนี้หนังดำๆตัวนี้จะเป็นหนัง PU แท้อย่างดีนะครับมีความทนทานสูงนะครับตัวนี้ส่วนผ้า Oxford ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นใยผ้า 2 ชั้นนะครับตัวนี้นะครับเห็นหนังดำๆครอบๆนี้นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็นหูคล้องนะฮะเราจะเย็บปิดเดินตะเข็บอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะขาดนะครับมาพร้อมกับโซ่ชุบโครเมียมอย่างดีนะครับกันสนิมนะครับสามารถแขวนเจ้ากระสอบทรายนี้ในพื้นที่กลางแจ้งได้อย่างสบายมากเลยนะครับนี่ครับวิธีการใช้ก็คือง่ายๆครับโซ่เราจะแบ่งเป็น4เส้นอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับห่วงนะครับแล้วเราก็แยกเข้าไปตาม หูคล้องตัวนี้นะครับนี่ใส่ให้ครบทั้ง4ด้านนะครับผมวิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับตัวโซ่ก็จะมีตัวตะขอเพื่อที่จะไว้เกี่ยวกับตัวหูคล้องของเราแล้วนะครับคล้องให้ครบทั้ง4ด้านนะครับก็จะออกมาเป็นในรูปลักษณะนี้นะครับด้านบนจะมีซิปเอาไว้สำหรับใส่ผ้านะครับเป็นพวกผ้านวมหรือว่าเป็นผ้าเศษผ้านะครับเอาไว้อัดลงไปในตัวกระสอบนะครับนี่เมื่อคล้องทั้ง4ด้านเสร็จแล้วนะครับก็จะมาเป็นลักษณะนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปแขวนนะครับตามจุดที่ท่านต้องการจะเอาไปไว้นะครับหลังบ้านในบ้านหรือว่าด้านบริเวณรอบๆบ้านนะครับวิธีการแขวนก็ง่ายๆนะครับเราจะมีตะขอแล้วเราก็จะมีตัวเกี่ยวไปให้ด้วยนะครับจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เมื่อเราแขวนเสร็จแล้วนะครับเพียงแต่ท่านหาจุดแขวนให้ได้นะครับเพื่อที่ทำการใช้เจ้าตัวกระสอบทรายนี้ในการซ้อมในการเตะในการชกเห็นไหมครับในหูไม่ต้องกลัวนะครับว่าหูคล้องตัวนี้จะขาดนะครับเพราะเราเย็บแล้วก็เดินตะเข็บมาค่อนข้างจะแน่นหนานะครับแล้วตัวโซ่กับหูคล้องตัวนี้เราก็ชุบโครเมียมมาอย่างดีนะครับแข็งแรงนะครับเวลาตากแดดโดนละอองฝนพวกนี้นะครับก็จะไม่ขึ้นสนิมง่ายนะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อ add LINE นะครับพิมพ์ SJgadget มีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 091-720-3425 SJgadget สวัสดีครับ